โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์ที่ สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่จะฟาดแข้งกันระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยคู่บิ๊กแมตช์ของสัปดาห์ที่ สอง คือ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี ภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิล ผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน จะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่คุมทีมโดยอันโตนิโอ คอนเต้ นายใหญ่ชาวอิตาลี ในขณะที่ทีมใหญ่อื่นๆ อย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยาม เลสเตอร์ซิตี้ ทางด้านเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ จะเล่นในรังเหย้าของตัวเองรับมือ เดอะเชอริฟ บอร์นมัธ ส่วนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกไปเยือนผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด ปิดท้ายด้วยหงส์แดงลิเวอร์พูล เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของอินทรีผงาคริสตัลพาเลซ โดยโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สอง ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฟาดแข้งกัน เจ็ด คู่ โดยคู่แรกแอสตันวิลล่าพบเอเวอร์ตัน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คู่ที่ สอง เซาแฮมป์ตันพบลีดส์ยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่ สาม อาร์เซนอลพบเลสเตอร์ซิตี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่ สี่ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่ ห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้พบบอร์นมัธ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คู่ที่ หก วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์พบฟูแล่ม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และคู่ที่ เจ็ด เบรนท์ฟอร์ดพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการแข่งกัน สอง คู่ โดยคู่แรก นอตติงแฮมฟอเรสต์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกา คู่ที่ สอง เชลซีพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายของนัดที่ สอง มีแข่งหนึ่งคู่คือลิเวอร์พูลลงสนามพบกับคริสตัลพาเลซ เวลา สองนาฬิกา